คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย แต่ใช้เพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น เด็กๆ ควรให้คำแนะนำผู้ใหญ่ในการรับชม ไว้เจอกันในเกม
โอกาสไม่หมด
คือแบบถ้าเป็นฉากหนังก็คือแบบ ยืนเฉยๆแล้ว
ความหวังจบสิ้นแล้ว
<laughs> ยืนยืนเฉย
<laughs> ยืนยืนปล่อยตี
ยืนเฉยๆเลยกูกูกูไม่ไปไหนละ ไม่ขัดขืนละ
เยอะแม่กล่องอย่างเยอะไอ้เหี้ยแบบกูเปิด
เออ
เคย
แหม
แต่คุยมอสเขานั่งกันอยู่สองสาวเห็นหมด
เห็นใครไอ้เหี้ย
เห็นใครไม่เห็นหรอกบ้าเหรอ ไม่เห็น
ไม่ว่ากูเดินเร็วป่ะว่ากูเดินเร็วป่ะ
กล่องแรกที่เปิดเจอกล่องเครื่องมือเหลือง
ไม่มีกูมีแมวอยู่มีแมวมีแมว
บอกต้นเล่น Ghostface บอกต้นเล่น Ghostface
ใช่เหรอเหี้ย
แมวขึ้นแมวขึ้นแมวดุ้งแมวดุ้ง
ถ้ามานี่ดูดสามเลยมาแล้วไอ้แก่แก่แล้วไปขึ้นแล้ว
ไมเคิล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 
<laughs> แปลกๆอ่ะ แปลกๆแล้ว
โอเอกมึงให้มันดูทำไม
เอออย่าวิ่งหนีวิ่งฉีกไปดิอย่านั่งอย่านั่งวิ่ง
ดูกูไม่โดน
ห้องบ้านใหญ่ห้อง
มึงก็วิ่งดิเฮียมัน
ดูโดน
ไม่โดน
โดน
โดนไม่โดนได้ไงเล่า
กูแล้ว
เออไม่โดนเขาจะยืนดูดทำเฮียอะไร
เขายืนไม่ดูดไม่โดน
เออโดน
โดน
อยู่ไอ้เหี้ย
มึงเห็นไหมน่ะไม่โดนได้ไง
เนี่ยไม่โดนอ่ะ
ดูดมึงคนเดียวเลยเนี่ย
มันเออ
ห้ามเล่นไม้แนวเทียบข้างบ้านใหญ่ทั้งข้างเลยนะ
ห้ามเลยเหรอวะ
ดูได้ครึ่งครึ่งวันอ่ะ
ห้ามมึงห้ามเหรอ
<laughs>
แล้วคือกูมีตาตาดำเลยแล้วกูเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เป็นเหยื่อไงเอกเป็นเหยื่อ
เหยื่อด้วย
เฮ้ยกูลืมอ่ะบอล กูเอาโดดตู้มาแล้วกูก็เอาสปรินต์มา
แปลกๆแล้วอ่ะ อย่างนี้ก็โดดไม่ได้เลย
อะไรของมึงไอ้เหี้ยเอาเอาปืนทับทับกันมาทำไม
มันไม่ได้ทับ ใครบอกมึงว่ามันทับ
ก็ทับดิโดด
มึงก็เดิน
ต้น
ตู้ก็เหนื่อยแล้ว
เดินไปเข้าตู้แล้วก็โดดดิ
ก็เหนื่อยแล้วไง
ก็เหนื่อยแล้วไงสปรินต์ก็ไม่อยากใช้ไง
แล้วสปรินจะได้อะไรเนี่ย
กูไม่ใช้สปรินต์อ่ะมันเรียกทับไม่ได้กูเขาเรียกว่าเรียกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เออเออเลย เออโอเคโอเค
ต้นตีของตกมากูห่วงมากเลยเก็บของก่อน เก็บของให้หน่อยของตก
ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า
ไม่ติดไม่นะ
เก็บของให้หน่อยของตก
ไลบอลเหรอ หนานี้
ของมึงอยู่ไหน
แถวกล่องอะ
กล่อง
มึง
กล่องไหนวะ
มึง มึงเป็นคนเดียวที่เห็นไหมเหรอ
โอ้ไฟฉายปี๊ดปี๊ดเนี่ยนะ
ไปใช้ปิ๊กปี้นี่แหละ
กูเห็นรอยเท้าตัวเองด้วย
แปลกว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยคิลเลอร์เดินกลับไปแล้ว
ดูที่เอากล่อง
เอ้ยแน่จริงมึงดูดดิดูดให้พอใจเลยดูดดิมึงดูดดิ
ยืนดูอยู่ยืนดูอยู่
ให้มันไล่ออกบอลว่ะเอาให้ดูดกู
เฮ้ยกูจะเอากูจะเอาไฟฉายต้น
แน่จริงมึงดูดดิมึงดูดดิดูดให้พอใจไฟฉาย
กูจะดูดอะไรไฟฉาย
ถือไม้แล้วครับจังหวะนี้
ต้นให้กูเปิดกล่องเลย
ไม่กูว้าว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นานี้
ค้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไปก่อนหนึ่งพัน
แปลกๆแล้วอ่ะใจคอไม่ค่อยดีช่วงนี้ เอกเครื่องนี้ตามมา
ก่อนอยู่ตรงนั้น
ตามมา
เอมมันกำลังวิ่งมา ไม่วิ่งอะไรใครอยู่แล้ว
ไม้อะไรหมอนอยู่
เฮ้ยมัน มันเปิดตู้มันเปิดตู้
เอกเครื่องนี้
ต้นเล่นสายต้นเล่นสายเหยียบแทงนะ
เจมมันอยู่ข้างหน้ามึง
กูเป็นคนสอน
อยู่อะไร
ก็มาดิต้น
อะไรบอล
พี่ speedrun เนาะ speed bro you know you know อ๋อ เนาะเนาะ เนาะเนาะ
เดี๋ยว
เชี่ยกูวิ่งผิดลายไอ้สัตว์เฮ้ยข้ามมาต่างเร็ว
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่หมด
จริงดิ มีทางไม้ด้วย
มีเชื่อ มีเชิงหวนไหม
มี
โอเครู้เรื่อง
ไม้กูหมดแล้ว my god
มอสเจอกันแมตช์เกมหน้า
<laughs>
เอ
เอ
เออ
อ
อ
เนินเหรอมึงฮะ
เจอขวดเจอขวดนมไหมอ่ะเปิดมาหกกล่องเลยยังไม่เจอขวดนม
เจออะไรดีๆมั้ยเจอของม่วงไหมถามมึงเลย
ไม่มีเลยไม่ได้ดีเลยมีแต่กล่องเหลือไงที่ถูกไหม
ไม่ไม่อุ้มด้วยว่ะ
อุ้มดิ
เฮ้ยลงห้องวีแล้ว
อุ้มว่ะลงห้องบี ลงห้องบีเฉยเลยอ่ะ
เออตายแล้ว มอสพวกกูไม่ไปช่วยนะพวกกูปั่นให้เสร็จแล้วออกเลย
เอ๊ะไม่ต้องไม่ต้องกูมีโดดเหรอ
อะไรนะ
เดินมาหากูแล้วมึง
พูดไปเล่น
ไอ้เหี้ยเดินเดี๋ยวมาด้วยมูนวอล์กมาหากูด้วย
<laughs>
เฮ้ยมันไม่มีการสตันนะมันมีแค่ไม้
มอสมีคนไปช่วยยัง
เดินไปช่วยเลย อ่า
เฮ้ยไฟฉายกูอยู่ไหนอ่ะ
มอสอยู่ไหน
กูไม่ได้อยู่กับมอส
มอสต้นมันกลับไปแล้วอ่ะ
มอสอยู่ตรงที่ปั่น ไม่ใช้อันใหม่ให้มึงยืม
ให้ทำเครื่องระเบิดต่อหน้าต่อตาวะ
รอได้
แล้วก็บอลมันก็วิ่งไปแล้วมันก็มันมันดักหน้ามึงนะบอลอะไรมึง
แม่งมันดูดกู
ไอ้มอส
มัน
อยู่
โอ้
ดูดกู
ใกล้กูสามคนเลย
ปล่อย ทำเครื่องระเบิดแล้วปล่อยให้มันดูด
ปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่
มันอยู่กับกูเร็วไปช่วยบอสเร็วมันอยู่กับกู
มอสต้องอยู่ขอดิเฮีย
หายแล้วนะ
เฮ้ยหลุดไปขอ
เดินตรงมาหากูเลย
มอสมึงอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหย มอสแม่งโชว์เกม
แม่งเอ้ยเพื่อนไม่ช่วยกู
มอสแม่งโชว์เกมอ่ะ
โกหก โกหกไม่กระทั่งไหนเหี้ย
เออ ไม่รู้ตะขอก็แบบเนียนไง
ควยมีไรไรบอลในสัตว์พ่องเอ้ยวาง
บ้านใหญ่นี่เจมส์กูบอกเลยบ้านใหญ่เล่นได้ทั้งวันอ่ะถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างอ่ะ
แล้ว แล้วทำไมมึงลงไปคุยกับร่างเขามึง
วางไปฉายแม่ง
มอสเครื่องนี้
ไอ้เหี้ยกูวิ่งอยู่กลางแมปมันไม่มีไม้
มอสเครื่องนี้เครื่องนี้
โดนแน่เลยกู
ทำไมมึงระเบิดแรงกันวะเพื่อน
โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยรอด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 
ตึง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 เอ้ยมีคนโดนจับแทง
ใครเป็นไร
โคตรแม่งกูกูไม่น่าวางไปฉาย
เอาแล้วมันจับแทงได้ไงวะน่ะ
จับแทงดิ
หนังไง
มันดูดเร็วไงดูดเร็วแล้วก็จับเอาจับแล้วก็หมดแล้วก็ดูดใหม่แล้วก็จับ
เออแปลกๆว่ะ
มันไปดูมาตี้มามันถึงไม่ดูดไม่ดูดสองสามคนไงมันดูดทีละคนแล้วก็วิ่งจับแทงเอา
ไม่มัน
ถ้ามันดูดหมู่มันไม่คุ้มเลย
มันต้องทำไงถึงจะจับแทงได้วะมอส
ก็ข้ามสามแล้วก็วิ่งไปชิดตัวแล้วก็จับเลย
<laughs>
แบบที่
ไม้บ้านเล็กเล่นยังอ่ะ
ยังอ่ะ
ยังเลย
ทำเครื่องเดิมเมื่อไหร่
เล่นไม่ได้หรอก
ทำเครื่องเดิมเมื่อไหร่วะ
ซ้ำไม่ได้กูอยู่กับบักเกมนี่ตรงที่มึงลากมันมานี่
เออ ไอตรงที่มึงลากมาเนี่ย
งั้นกูไปทำเครื่องตัวเองนะ
เออไปซ้ำเครื่องเดิมไป เครื่องเดิมมึงอยู่ไหนบอล
เฮ้ยต้นดูดกูแล้วมึงดูดให้พอใจเลย
ไม่ใช้
พอใจ
ไม่ใช้ตัวเองนี่หว่า
ก็ดูดดิ
ควรมี
ไม่เชื่อมัน
เอ้
ไรบอล
มาแล้ว
ยไปแล้ว
มันมาแล้ว กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มีไรบอลไอ้เหี้ยสองไม่บอลอย่างเงี้ย อ้าวโคตรเกินกันไม้สามแผ่นด้วยไอ้เหี้ยเลยนะ
อุ้ย
มอสอยู่ไหนเครื่องไหนจ๊ะ โอเคสวย ไปมอสเจอกัน <laughs> เจอกันนะมอส เจอกันนะ
เป็นไงเอกหลงแล้ว
อะไรวะ อะไรอย่างนี้ก็รอดเหรอวะเหี้ย กูงงเลยสัตว์
ปวดแล้ว มหาเทพอะชุกยังไงก็รอด
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
มาดูดกูไม่พอใจเลย กูนี่ยังหา
เดี๋ยวมันสามมันสามอยู่แล้วจิ๊บ
เอาเหรอคือมันยังไงก็สามอ่ะ
มันเลยมองไม่เห็น
ไม่ไม่มันดูดข้ามสามไม่ได้อีกแล้วแหละ
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ประตูอยู่ไหนวะเพื่อนเพื่อน
เออจะแทงกู <laughs> มันจะมันจะดึงหลังกู ประตูอยู่หลังบ้านฟ้าแล้วก็ข้างไอ้ข้างๆ ทางซ้ายมือถ้าถ้าวิ่งไปบ้านฟ้าทางซ้ายมือ
มันดูดกูแล้วมันดูดกูมันดูดกูมันดูดกู
มันดูดมึงวะ
ก็ดูดดิก็ดูดดิมึงเคยดูดป่ะมาแล้วอ่ะมันไม่ดูดแล้ว
เอ้ย ดูอยู่
กูเปิดกล่องที่เจ็ดแล้วเอกกล่องท้ายกล่องที่แปด
ก็ดูดดิก็ดูดดิ
ไหนดูดิ
มึงก็ดูดให้พอใจอิ่มน้ำสำราญดิบัตรลัดขึ้นยังวะ
มองวะ
ไม่รู้
กล่อง
เดินเร็วขึ้นปะ
กล่อง
เอ้ยวิ่งมอสวิ่งเร็วประตูประตู
ไปแล้วไอ้เหี้ย ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้
หลังบ้านฟ้าหลังบ้านฟ้าหลังบ้านฟ้าซ้ายมือก็มีซ้ายมือก็มีซ้ายมือเออนั่นแหละซ้ายมือก็มีตรงไปตรงไปเออแหละประตูมืออะเจอยัง
ไปไม่ได้บักเกมกูไปไม่ได้
ซ้ายเลยเออ
ชื่นชมให้สมฤทัย
ประตูไม่ได้เปิดไว้น่ะไม่ได้เปิดแล้วน่ะ
ประตูเปิดยัง
มึงเห็นมึงเห็นใครเห็นใครนั่ง
วัน วัน เฮ้ยทำไมวันมันวิ่งเหมือนโอ้ยวะไอ้สัตว์
เออกูว่างั้นแหละอยู่ดีก็วิ่งเร็วซะงั้น แค่บอกว่าเอาไรบอลมาเฮียเห็นไอ้บอลมันยังส่องติดเลย
มันเนี่ยบักต้นได้เอาไลท์บอลมาอยู่เหรอวะไม่ใช่
ออกดิ
มึงของไม่โดนไอ้เหี้ยโดน
ทำไม
เออมึงส่องไม่โดนเด็กมึงเอา
อืม
สองกูส่องพับไม้สองรอบเลย
ไม่ไม่ไม่
เห็นไหมไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้บอก